นี่นางแขไขค่ะ นี่นางแขไขนะคะ <laughs> อาหารมีได้เดินมาสายแล้วเจอนางแขไขนั่งอยู่ แต่นาง นภาไม่เห็นค่ะ เห็นแต่คุณนายแขไขค่ะ แขนี่ <laughs> นั่งอยู่นี่ค่ะ ร้านขายหมูค่ะ เขาเก็บร้านไปแล้วเขาปิดร้านไปแล้วนั่งอยู่ <laughs> คือเมื่อวานก็มันก็รอแม่อ้อมอยู่ มันก็เริ่มไว้ใจนิดนึงแล้วค่ะ ก็คือโผล่มาใกล้ๆหน่อยนึง แต่ว่ายังไงรัศมีก็อยู่ห่างๆ ก็คือยังไม่ให้เข้าใกล้นะ เมื่อวานก็มารออาหารเปียกแม่อ้อมก็ให้มันกินไป แต่ก็อยู่ในรั้วนะคะ ไม่ออกมานอกรั้วยังไม่ออกมาแม่อ้อมก็คือปล่อยให้มันตายใจก่อนอ่ะ ที่รู้คือต้องจับมันไปทำหมันแน่ๆ ถ้าไม่ทำอ่ะมันมีลูกอีกแน่ เดือดร้อนอีกแม่อ้อมไม่อยากเดือดร้อนแล้ว เพราะเราก็ต้องมานั่งห่วงลูกมันอีก คือค่อยๆอ่ะนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะใช้วิธีไหน ให้มันตายใจก่อน เพราะว่าเมื่อวันมันถ้ามันเห็นแม่เอ๋มันจะไม่เดินมาหาแม่อ้อมเลย และของเก่าไม่กินต้องกินของใหม่โอเคของเก่าแม่อ้อมรู้แล้วมดขึ้นเดี๋ยวแม่อ้อมจะเอาไปล้าง ให้มันกินไปก่อน ไปแล้วค่ะ นี่เช้านี้นะคะ กินอาหารเช้ากันค่ะ เมื่อคืนนอนผ้าปูนะ นี่กินอาหารเช้ากัน คือกลางวันนะกินอาหารเปียกมันจะสะดวกเพราะว่าแม่อ้อมคอยอยู่ดูไงคะคอยอยู่ดูอยู่เก็บเงี้ยแต่กลางคืนมันไม่ดีก็กินอาหารเม็ดดีกว่า ก็ไม่มีร้องไม่มีอะไรแล้วค่ะ เงียบค่ะอยู่กันแบบเงียบสงบมาก ไม่มีงองแงงงองแงงไม่มีเลย รู้สึกว่า เหมือนหมอกจะเออนะ เหมือนหมอกจะเออ ไม่แน่ใจนะคะ ตานางเออเฉยๆแม่อ้อมไม่แน่ใจนะ <laughs> กินนิดนึงไปละ สองตัวนี้กินเก่งท่าทางสองตัวนี้ไม่ช้าโตเร็วแน่ เมื่อคืนก็นอนผ้าปูกันนะคะ ตอนแรกไม่นอนใช่ไหม แม่อ้อมก็เลยเอามาปูไว้ตรงนี้ ก็นอนกัน เมื่อคืนนอนตรงนี้กันทั้งคืนนะคะ ไม่ขึ้นชั้นสี่เลย นะตัว งองแงตัวนี้งองแงค่ะ หลังกินข้าวเสร็จ ดูขู่ค่ะ ดูขู่ค่ะดูขู่กลัวตายเลย กลัวตายเลย เมื่อวันนี้นอนผ้าก็คือเมื่อคืนนอนนะคะเพราะว่าเมื่อคืนแม่อ้อมมาไว้ชั้นสอง ก็เลยเห็นว่าเขานอนกัน บันไดมันไม่ได้สวน ก็เดี๋ยวต้องไปเอาผ้าที่บ้านแม่เอค่ะ พอดีคุณยายเขาให้ผ้ามาเยอะก็เลยเดี๋ยวแม่อ้อมจะไปเอาที่บ้านแม่เอนะคะ เอามาให้น้องๆได้นอนกันค่ะ ปล่อยเขาเพราะว่าแม่อ้อมให้กินข้าวแล้วเดี๋ยวแม่อ้อมกินข้าวเสร็จแล้วต้องมาเก็บกระบะทรายค่ะ <laughs> ของเล่นยังไม่มีอะไรยังไม่มี เมฆอะสวย เมฆอะสวยมากตัวผู้เนี่ย หน้าสวยมากเมฆอะ เมฆจะตาแบ๊ว โหเมื่อกี้แม่อ้อมลูบหัวนะอือหือฟินค่ะ เป็นแผลป่ะน่ะ เดี๋ยวแม่อ้อมดูก่อน นั่นแน่เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวจะทายา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนข้าวแม่อ้อมก็ยังไม่ได้กินเลย